มันค่ำ
คำว่า
เพราะว่าข้อยคุยกับหมอเพิ่นว่ามื้ออื่นจั่งใช้ได้
เพราะว่าอันนี้อันนี้ตามทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นคุยกับทางบ่าวเวียงน่ะเพิ่นว่าให้มาอ่าลมกับแพทย์หมอถ้าว่าเพิ่นใช้ให้ก่อนหรือว่าถ้ามีผู้ออกเงินให้ก่อนน่ะเพิ่นให้ใช้ให้โลดหั้นนะอ่าเพิ่นให้ใช้ให้โลดแล้วก็มีแต่ว่าอันมื้ออื่นน่ะเราสิเอาเงินมาให้มื้อนี้น่ะเพิ่นยังโอนเงินมาบ่ได้
เนาะบ่าวเวียง
ร้านเพิ่นปิด
มันค่ำเนาะ
อืมแม่น
มีแต่ว่า
อยู่พู้นมันเป็นตอนคืนได้ตอนนี้น่ะอยู่อันอเมริกาน่ะ
มื้ออื่นนี่ข้อยสิ ข้อยสิโทรใส่แพทย์หมอแล้วให้เพิ่นใช้ให้โลดเข้ามาแล้วเราจั่งเอาเงินเข้ามาให้
แม่น
เพราะว่าข้อยเอาเบอร์โทรเพิ่นแล้วเด้เพิ่นโทรเข้ามาแล้ว
แบบนั้นแหละ โดยกับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนพี่น้องเนาะอ่าเบิดสมองสุบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยกันหนึ่งพบพ้อกับช่อง YouTube ของเราเวียงชัยใจกันดอยเพียงเนาะอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาก็ได้เข้ามาแจ้งข่าวอ่าพ่อน้องแต่พ่อน้องตุ๊กพี่น้องว่าบ่อยากให้อ่ากลับบ้านเนาะเพียงเนาะเพราะว่ามีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นจะชดช่วยเรื่องเงินเข้าเลือดเนาะเพียงเนาะ อ่ามาฟังนำกันเลยเพราะว่าเรื่องราวของน้องตุ๊กมื้อนี้อ่าเนาะพี่น้องเนาะทางอันพ่อน้องเตเฮาก็ได้ไปคุยกับท่านหมอเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะเรื่องเข้าเลือดเข้าหยังทางทีมงานได้ถามเบิ่งแล้วเพราะว่าเพิ่นว่าจะเข้าให้มื้ออื่นเนาะเลือดสองถุงก็สี่ล้านพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ายังเหลืออีกถุงหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะถุงละสองล้านเลือดนะพี่น้องเอ้ยบัดนี้แหละอ่าเพิ่นอยากกลับเนาะพี่น้องเนาะก็เลย พากันมาคุยกันและปรึกษากันเพราะว่าเราบ่ได้ถ่ายอยู่ทางในนะเพราะมันแพทย์หมอเพิ่นก็ห้ามบ่อยากให้ถ่ายเนาะเพียงเนาะก็เลยเอาออกมาถ่ายอยู่เนาะจั่งใดก็ไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
แพทย์หมอเพิ่นเอิ้นไปแนวใดกินนี่
ยังบ่เห็นเพิ่นหาพูดแต่ว่าเพิ่นสิได้ใส่อีกสองถุง
เดือน
ช่องทงอันบ่วัดเข้าไปคุยเคลียร์กินนี่แล้ว
อือก็อันนั้นแหละ
เออ
เพิ่นน่าจะต้องใส่อีกสองถุง
ใส่อีกก่อน
มื้ออื่นบ่จั่งใช้ฮะ
ใส่อีก
ก็บ่ฮู้คือกันเพราะว่าตอน
บ่มื้อใดก็คำเพิ่นว่าใส่ไร่น่ะใส่ให้โลด
สี่โมงสี่โมงห้าโมงเพิ่นก็บ่ได้ใส่มันค่ำ
คำว่า
เพราะว่าข้อยคุยกับหมอเพิ่นว่ามื้ออื่นจั่งใช้ได้
เพราะว่าอันนี้อันนี้ตามทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นคุยกับทางบ่าวเวียงน่ะเพิ่นว่าให้มาอ่าลมกับแพทย์หมอถ้าว่าเพิ่นใช้ให้ก่อนหรือว่าถ้ามีผู้ออกเงินให้ก่อนน่ะเพิ่นให้ใช้ให้โลดหั้นนะอ่าเพิ่นให้ใช้ให้โลดแล้วก็มีแต่ว่าอันมื้ออื่นน่ะเราสิเอาเงินมาให้มื้อนี้น่ะเพิ่นยังโอนเงินมาบ่ได้
เนาะบ่าวเวียง
ร้านเพิ่นปิด
มันค่ำเนาะ
อืมแม่น
มีแต่ว่า
อยู่พู้นมันเป็นตอนคืนได้ตอนนี้น่ะอยู่อันอเมริกาน่ะ
มื้ออื่นนี่ข้อย ข้อยสิโทรใส่แพทย์หมอแล้วให้เพิ่นใช้ให้โลดเข้ามาแล้วเราจั่งเอาเงินเข้ามาให้
แม่น
เพราะว่าข้อยเอาเบอร์โทรเพิ่นแล้วเด้เพิ่นโทรเข้ามาแล้ว
แบบนั้นแหละ โดยเพิ่นว่าเพราะว่าเพิ่นไปมื้อเช้านี้มันบ่ทัน
คันว่าบ่าวเวียงยืนยันว่าสิได้เงินหั้นใด
ได้เพิ่นว่าไล่ ได้มื้ออื่นน่ะเอาเข้ามาให้เพราะว่าได้คุยกันคักแน่แล้ว ว่าเพิ่นก็ให้บ่าวเวียงเป็นสะพานบุญเรื่อยอยู่
เพิ่นก็
ทางแม่เพิ่นก็ได้
เป็นผู้ใหญ่เนาะ
แม่เพิ่นเป็นผู้ใหญ่
อืม พากันบ่ได้กินข้าวแต่ว่านี่เพิ่นบอก
น้องกินแล้วกินแบบ กินนิดๆหน่อยๆก็แล้วไป บ่อยาก
ทางอันอันอันนั้นเลยค่ะเมียเจ้าดิค่ะ เมียผู้นี้นะ เออ ไปลึกไปลืมอะไรเนาะ
ไปไหมว่าจอยไปเอาขากล้อง
มันเมื่อยได้เนาะ
นำรถ
บ่เป็นหยังดอก
เอาแล้วก็ไปมาตั้งไว้ผู้หนึงไปซื้อกับข้าวมาให้เพิ่น ซื้อกับข้าวกับน้ำซื้อน้ำซื้อหยัง
คนกันเนาะให้เฮาก็ได้สี่คนละ
แม่ ถือกัน
เดี๋ยวนี้แล้วก็ มาแต่เพิ่นมาเด้อ เพิ่นมาบอกว่าได้ใส่สองคน
อืม
นี่แหละพี่น้อง
ก็จะคุยกันฮะ
คืออันว่าว่าละสิให้ถ้าข่อยตัดสินใจแทนบ่ได้ถ้าข่อยนะอยากให้อยู่เนาะแนวใดก็
แม่น
เพิ่นตัดสินใจแล้วบ่ อยู่แล้วเนาะ
อยู่
อยู่แล้วเราเว้าแล้วเราเว้า
ถ้า ถ้าข่อยก็บ่อยากเอาคนมือเสี่ยงคือกัน
บ่กล้าเอาเมื่อนะสมมุติเป็นหยังมาก็
มันจะหน่อยทาง เอฟ ซี แน่ทางบัตรสุดท้ายโทษจุมเฮาได้มันเว้าบ่ได้ได้เนาะ
โดย
แต่ละอันนะ
อืม
เพราะว่า ทางอัน เอฟ ซี ตอนนี้ก็มัน มีทางสงสารแน่บ่สงสารแน่เนาะ
อืม
บางคนมันก็คิดบ่คือกันเนาะเว้าดีเนาะ
ด้วย
เราก็เลยอยากให้อันทางนี้นะ ฟังความผู้ใหญ่ผู้เพิ่นสิชดช่วย ถ้าเราสิดื้อนี่เจ้าเมือนี่เจ้าเมือเรือนก็คือข้อยเว้าหั้นแหละ ทางทางพุ่นก็บ่มีเนาะทางปู่ทางย่าเพิ่นก็บ่มี จักสิว่าแนวใดคำว่าไปกู้ไปยืมก็ คำกู้ยืมมายืมมาเฮ็ดหยังต้องยืมมาหาหมอคือเก่าหั้นนะคำยืมได้คือบ่ยืมโลดได้จั่งลงมาหั้นนะเนาะเว้าดีเอาเงินมาเนาะ
อืม
นะคำ
ประมาณนั้นแหละ
มันก็ต้อง ใช้อันถามกันนะครับมีแต่ว่าโทรประสานเพิ่นหั้นแหละคำว่า มีไผให้กู้ให้ยืมก่อนเนี่ยอันนี้แพทย์หมอเพิ่นก็ได้บอกเลยเด้อันนี้เรายังสำบายใจนะบัดนี้ เพิ่นบอกว่า อ่ามื้ออื่นผู้จั่งใช้ได้
เพิ่นก็บ่ได้ไล่มือเนาะ
เออ มื้ออื่นจั่งใช้ได้เราสิใช้มื้อนี้ก็ใช้บ่ได้เพิ่นต้องบามื้อหนึ่ง คำใช้แล้วต้องใช้ติดต่อกันสมมุติว่ามื้ออื่นนี่มีงบเข้ามาเพิ่มอีกถุงหนึ่งนี่ก็ครบเลยนี่เพิ่นก็ใช้ให้ทีเดียวเลยมื้ออื่น
อืม
ถ้าว่าเราถ่ายคลิปลงไปเนาะถ้าว่า เอฟ ซี เนาะหรือว่า ผู้ใหญ่ใจบุญอ่าเพิ่นอยากช่วยในเลือดได้อันนี้นะบ่ได้แม่นว่าให้จุมมันน้องๆเขาเจ้าซื้ออยู่ซื้อกินได้
อืม
อ่ายังเหลือขาดอีกถุงหนึงพี่น้องเอ้ยมันบ่พอนะ
แม่น
ยังเหลืออยู่สองล้าน อ่าเงินบ่พอ
ว่ามันสองล้านสองเด้บ่เวียงเนาะ
เพิ่นลดให้ได้ หมอเพิ่นลดให้อันนี้นะ
เพิ่นอีตนบ่
แม่นเพิ่นไล่อยู่เพิ่นว่าสองถุงสี่ล้านนะ หมอเพิ่นก็ยังคือโตนนะพี่น้องเพิ่นลดให้พอดีสี่ล้านตามผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเว้า
อืม
สองถุง อ่า เพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นว่าเพิ่นสิฝากมาสี่ล้านเด้ บัดนี้แหละ ถ้าว่ามี เอฟ ซี อยากฝากมาช่วยอีกเนาะ สองล้านนี่ก็พอดีครบตามจำนวนสี่ถุงเนาะเพิ่นเว้าทำอิฐเนาะพ่อเนาะอ่าจำนวนสี่ถุงแล้วก็ คือว่าครบแต่ก็น้องตุ๊กอาจจะแข็งแรงขึ้นมาแล้วก็
อันนี้อันนี้คือเป็นการช่วยชีวิตคนพี่น้องเนาะบ่แม่นว่าที่เอาไปใช้จ่ายอันนั้นเดี๋ยว
แม่น โดย
แม่น
เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เพิ่นฝากมาทีมงานสิเอาไปใช้ในการเติมเลือดนี่ บ่ได้เอาให้ทั้งผู้นั้นผู้นี้ไปซื้อกินแนวบ่ สุรุ่ยสุร่ายเนาะ
เออ
เห็น เอฟ ซี เพิ่นนั่นอยู่หลายอย่างอยู่ว่า จังซั่นจังซี่นะอันนี้ถือว่าให้ เอฟ ซี สบายใจหรือว่าปลอดภัยไว้เลยพี่น้อง บ่ได้เอาเงินไปใช้ทั่วทีปว่าซั่นซะ
โดย
อืม
ดีใจบ่ได้ยินนั่น เพิ่นเว้าเพิ่นสิช่วยเงินเข้ามาสี่ล้านดีใจอยู่บ่
อ๋อก็ดีใจครับ
ดีใจอยู่เนาะ
แม่น
อ่า คือทางอันเราก็เป็นแบบนี้พี่น้องเอ้ยคือทางพ่อจ้อยเพิ่นก็เป็นคนที่บ่ค่อย
ปากเนาะ
บ่ค่อยปากค่อยเว้าคือตั้งแต่ไหนแต่ไรแหละอ่าก็เห็นหลายๆคลิปแล้วว่าสิเป็นทั้งช่องเขาบ่ตอบบ่เตียงถ่ายเพิ่นก็ประมาณนี้บ่ได้
อืม ปากบ่ว่า
ต่างกันพี่น้องชีวิตจริง
แล้วก็ อีกอย่างเนี่ยแล้วอันนอนบ่เต็มตื่นเนี่ยสะลึมสะลือเดี๋ยวนี้
บ่ บ่ได้นอนบ่เมื่อคืน
นอนอยู่นอน
หลับๆตื่นๆเอ
เที่ยวแม่น
นอนบ่ค่อยหลับ
อ
<laughs>
อันนั้นบ่เวียงเอ้ย จักอันใดอุกจักอันใดนั่นแน่มันสารพัดซะข้อยว่าเนาะ
บางทีนี้บัดน้องแต่เนาะ
แม่น
มาบัดนี้น้องตุ๊กอีกอ่าเฮ็ดหลายเรื่องมันแบบ สับสนเข้ามาในชีวิตให้มันสุปุสมปุ้ยแต่มัน
ได้คุยอยู่บ่กับน้องแต่เจ้าน่ะ
คุยอยู่
เมื่อเช้านี้ได้
ลองโทรให้เพิ่นคุยอีกอยู่
เออ เจ้าสิคุยบ่ก็สิโทรให้อีก
อ่าลองโทรเบิ่งอยู่ลางเทื่อว่า อ่าในความคิดความเห็นของจุมเฮา แต่ก็จักหน่อยสิว่า เฮาตัดสินใจแทนบ่ได้เด้อเรื่องนี้ก็
มา
เฮาก็เว้าตามแพทย์หมอเพิ่นบอก
นั่นแหละ เน็ตบ่จ้อยนี่ก็โอ้
คือว่าเฮาเฮาถ่ายอยู่นี่เฮาบ่ได้เข้าไปกวนกับแพทย์กับหมอก็เพราะว่าเพิ่นก็บ่อยากให้อันเฮาถ่ายไปในเพราะอยู่โรงหมอโรงหยังพี่น้องมันบ่คือเดะอันอยู่ในอันแถวเฮานะเขตเฮานะมันโรงหมอเมืองแหน่โรงหมออัน
เพราะว่าอยู่นี่น่ะมันคนหลายแล้วก็มันรบกวนคนไข้เนาะ
เวียดมันแน่ แม่น แม่นเพิ่นรวมกันเดะมันบ่แม่นห้องพิเศษเดะเฮาก็เลยบ่ได้ถ่ายอยู่หั้น
อืม มันก็ถ่ายบ่ได้
เดี๋ยวเฮาอ่าบัดถ่ายคลิปมันหยังจบแล้วจั่งสิเข้าไปเยี่ยมเบิ่งน้องตุ๊ก นำกันพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเล็กๆน้อยๆอ่า
นั่นแหละ อ่าเจ้าก็ถามแล้วเบิ่งเห็นดีไปได้น้องแต่ อย่าคิดได้ว่าน้องแต่จังซั่นสิน้องแต่นี่รับแพงแท้ๆน้องเรานี่
เออ
อืมฮัลโหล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 
ฮัลโหล
อ่าสบาย
เป็นไร
โทรเล่นน้ำสิโทรให้คุยกับอันพ่อเจ้าสิดอก
เมื่อเลยบ่
บ่นอน
เอ้า
นอนอีก หาใช้เลือดมื้ออื่นเออหาใช้เลือด
เป็นอะไร เลือดมันมีจักเปอร์เซ็นต์แล้วเลือด
เลือดมันเหียในฮะ
อืม
เขาแพทย์เพิ่นว่าว่าสิบปลายเนี่ย
เหลือสิบปลายเปอร์เซ็นต์
จังบ่ได้ฮอดซะ
ใส่อีกเดือนหนึ่ง
คืออันแบบนี้น้องแต่ชุมอ้ายเว้านะว่า มื้ออื่นน่ะ ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นสิฝากเงินมาล่ะ เลยไปพากันน่ะไปจองเลือดไว้แล้วเดี๋ยวนี้น่ะสองถุงเพิ่นสิฝากเงินมาใส่ให้อีกสองถุงแล้วอยากให้น้องเพิ่นน่ะรอก่อนเพราะว่าแพทย์เพิ่นน่ะเว้าว่าคันเมื่อก็มันมีความเสี่ยงที่เสียชีวิต เพราะว่าเด็กน้อยน่ะมันเลือดเลือดมันขาดหลายแล้วก็อีกอย่างน่ะมันบ่ทันแข็งแรงหั้นนะชุมอ้ายเลยว่าให้อยู่ก่อนแนวใดก็ได้
แม่นะ
เอาความปลอดภัยของคนไว้ก่อนหั้นแหล้วอ้ายว่า
แม่นี่ก็ไปจองเลือดอะไรก่อน
น้องแต่ก็ว่าเห็นดีนำ
เลือดน่ะได้เลย
ได้แล้วเพิ่นรับปากแล้วเนาะ
แม่
ทั้งท่านหมอเพิ่นรับปากแล้วมื้ออื่นจั่งเข้าก็ได้เพิ่นว่าหั้นนะแต่ว่าอยากให้นอนนำแพทย์นำหมอก่อนหั้นแหล้วมื้อแลงก็ได้
เอออยู่โรงพยาบาลบ่แล้วก็แม่นว่าอันนั้นเป็นตาเมื่อ
เพราะว่าท่านหมอเพิ่นบ่อยากให้เมื่อเดี๋ยวนี้ฮะแนวใดก็เพิ่นตรวจเบิ่งอีกทีแล้วเพิ่นบ่ทันอยากให้เมื่อมันเสี่ยงหั้นนะเอาคนไว้ก่อนหั้นแหล้วเพิ่นว่าหั้นนะ
ก็แนวมันก็อยู่เบิ่งก่อนหาแล้ว
ได้ได้แต่ยากยากแน่การช่วยเหลือก็เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็ทางน้องตุ๊กกับผัวเลาเนี่ยมันผ่านดราม่ามาหลายหั้นนะน้องแตมเพื่อคนที่เชื่อใจไว้ใจอยากช่วยก็ยากไดก็ค่อยๆเบิ่งไปหั้นล่ะ
ก็ไม่
ต้องเข้าใจนำเนาะ
แนวมันแบบ
นั่นคิดฮอดหลานอยู่บ่เจ้าน่ะ <laughs>
คิดฮอดคิดฮอดสิเอามาหาบ่
คนน้อยๆหนึ่งหลานผัดเวลามาคันเจ้าสิมาจอบก็จักว่าได้เนาะเจ้าก็ได้เนาะพอส่ำนั้นแต่ละคนพอไผพอมัน
พอไปพอมัน
อืม
สิไปยังไงดียังคือคะแนนว่าไปคะแนนว่าบ่เป็นหยังแบบนี้ก็ค่ารถมันผัดแพงบาดนี้
อืมมันไกลคือว่าติ
ตายโอ้ย
อ่าเอามีมีมีแต่ว่าอ้ายจะบอกเท่านั้นแล้วก็ล้มกันเบิ่งตัดสินใจนำกันแล้วแนวใดก็ซุมอ้ายว่าอยากให้อยู่หั้นแหล้ว
เออแม่นว่าอันนั้นก็อยู่ถ่าใส่เลือดก่อนคือเจ้าว่าหั่นแหละ
มันอันตรายเนาะ
แม่น
โดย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 เอาโอเคโอเคบัดนี้ขอบใจน้องแต่เนาะ
โดยโดย
เนาะพ่อเนาะ
อืม
โอเคบ่
อืม โอเค
<laughs> เพราะอันอันนั้นพ่อใจนี่ทำบ่อยากปากเลยเดี๋ยวนี้เป็นได้ไดแล้วอุกแฮงจังวะ
เอาอึ้งบ่คือได้ไรเนาะ
เออ
เราคนจังซี่เนาะโอเคอ่ะสบายดีสบายดีนี่ละ
อืม
โทรหานัดน้องแต่ดีใจดีใจโอเคพ่อบัดนี้เด้อหาพักผ่อนเนาะค่อยสิอันนั้นก็เด้อเจ้าคลิปก็เด้อบ่เวียง
โดยโดยให้ทางพ่อจ้อยเพิ่นไป พักผ่อนแล้วก็พุ่นแหละ
เพิ่น จบลูกเพิ่นเนาะ
จบลูกเพิ่นอยู่ทางน้องตุ๊กน้องหยังน่ะ
โอเคสบายดีพ่อจ้อย
มีแต่ว่าอันนั้นแหละบอกน้องตุ๊กเด้อ
เลย
บอกน้องตุ๊ก แล้วก็พุ่นแหละมื้ออื่นเดี๋ยวจังเฮาได้เงินได้หยังเฮาสิเข้ามาหาเจ้าใหม่เด้อ
แต่แต่เลิกเนาะ
อ่า แม่นแต่เช้าอยู่ดอก เพราะว่าได้เงินน่ะเฮาสิโทรประสานงานกับแพทย์หมอเพิ่นแหละ ให้เพิ่นเข้าให้รถอันนั้นน่ะเลือดน่ะตอนเช้าน่ะมื้อนี้คือว่านะคันมันห้าโมงก็มันก็สิค่ำเนาะ
แม่น
เอา
อืม
นะสบายดีเด้อพ่อจ้อยเด้อ
ได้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 
เออไปรถบัดนี้เดี๋ยวอ่าไปแล้วจังขอบมุกขอบใจเพิ่นเดี๋ยวไล่เงินเพิ่นมาก่อน เดี๋ยวจังใดอันค่อยว่ากัน
อืมไปเบิ่งลูก
เดี๋ยวฉันชุมเฮาสิไปหาซื้อข้าว มาให้กิน
ซื้อก็ซื้อน้ำมาไว้ให้
แม่ซื้อข้าวซื้อน้ำมาให้
ไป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 เบิ่งลูก
ไปเบิ่งเดี๋ยวจังหน่อยชุมเฮาสิเข้าไปเยี่ยมนำหลัง
เบิ่งลูกเบิ่งเต้า
เพราะว่า มันบ่มีไผเด้พี่น้องเราก็บ่มีอ่าบ่อนเพิ่งนะเด้เราก็บ่มีบ่อนเพิ่งก็มีแต่ทีมงานนี่แหละพี่น้องเอ้ยทีมงาน
ว่าทีมงานกินตึกกันติ
บ่มีบ่อนสนบ่มีบ่อนนอนแล้วพี่น้องเนาะ
แม่น <laughs> โอ้ยจักสิว่าแนวใดพี่น้องเอ้ยเนาะเราก็หาวิธีช่วยแล้วก็
ก็บ่มีบ่อน
ทำที่ช่วยได้อ่า ที่แหละพี่น้องเอ้ยถ้าว่าสมมุติว่าบ่มีทีมงานบ่ มีรถมีรางนี่ลงมาเอานี่แฮ่งสิยากอีกยุ่งยากนำเงินจ้างค่ารถอีกก็ผู้หนึ่งอีกเด้นี่
พอแล้ว
พอแล้วอีกค่ารถลงมาพี่นี่สมมุติเราเอาคนเจ็บคนหยังมาอีกแบบนี้นี่แฮ่งแพงพี่น้องเอ้ยเป็นล้านลงมาพี่น่ะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าการช่วยเหลือกัน ส่ำใดก็ช่วยเหลือกันไป เนาะมีแต่ถือว่าผู้ใหญ่เพิ่นก็ อาจสิได้บุญกุศลหลายเนาะในเพิ่น ในช่วยในเรื่องเลือดอ่าน้องตุ๊กนี่ก็ชีวิตคนแล้วก็สิ่งที่อ่า
ชีวิตคนได้นี่
เอฟ ซี เว้ามาหลายๆท่านนี่ก็ให้ลืมไปซะพี่น้องเนาะบางคนว่าถ้าเอาเงินให้อ่าย้านว่าอัน เขาเจ้าไปเฮ็ดแนวมันบ่ดอกบ่ดีนะอันนี้มันบ่แม่นพี่น้องเราเอาเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นช่วยมานี่เราเอาไปให้ท่านหมอ เราไปให้ท่านหมอใช้ค่าเลือดค่ายามาหยังนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือว่า อ่าบ่ได้เกี่ยวกับเรื่องปู่ย่ามาหยังเพิ่นเนาะเพียงเนาะส่วนตัวนั้นน่ะเรื่องเราสิลบอ่า ตาบาปที่ว่าเราเคยมีหรือว่านั่นนั่นนี่นี่มันลบบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะคอมหมอกคอมเมนต์ก็อาจจะมิ่นมิ่นมาแนวลบๆนี่ก็หลายพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าอันนี้เราช่วยเนาะตัวใดมันบ่ดีเราก็ผ่านไปเนาะในคอมเมนต์ก็เราสิเฮ็ดให้มันถูกใจคนเบิดคู่คนนี่มันเป็นไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะขนาดลูกแม่เดียวกันนี่ตามหลังกันออกมานี่ก็ยังให้เถียงกันก็มีเนาะ
อืม
มันก็ต้องอันนั้นแหละอ่าขนาดดิ้นอยู่ในปากเจ้าของก็ยังมีบาดหย่ำพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ว่าอ่าตัวใดมันผิดพลาดได้ก็ต้องพลาดไปเฮาก็ช่วยซุเพิ่นก่อนอ่าครั้งนี้เนาะเพียงเนาะช่วยเพิ่นไปอีกอืมที่ว่ามันผิดได้ก็ฮู้อยู่เราก็ฮู้ในตัวเราเราเองเราก็ฮู้อ่ามันพอมันผิดไปแล้วเนาะเฮ็ดแนวใดซะอันนี้คือว่าเฮาช่วยเด็กน้อยเนาะกับน้องตุ๊ก
ช่วยเด็กน้อย แม่นเพราะว่าว่าง่ายชักก็คือข้อยว่าเด็กน้อยน่ะมันบ่ทันรู้จักหยัง
โดย แม่น
ช่วยแม่ของเด็กน้อยย้อนว่าคันเป็นหยังไปแฮ่งเป็นกำพร้ากำพร้อยไป คนบ่รู้เรื่องนะน้องตุ๊กนี่ก็บ่ได้รู้เรื่องใดตอนที่ว่านั่นก็เนาะตอนที่ว่ามีดราม่าคนบ่ได้มีบ่ได้จักหยังอยู่แล้ว
เออบ่ได้จักหยัง ขนาดว่าอัน ให้กันล่ากันบึ้นๆๆเราก็ยังหัวแฮ่ๆฮาเฉยงอมแงมไปตามธรรมชาติเนาะ
คนบ่จักทีบดะ
เราบ่ได้บ่ได้จักหยังเลย
เด็กน้อยเนาะ
แม่นคือว่าตอนเป็นเรื่องเป็นราวว่างหันก็บึ้นๆก็บ่ได้จักหยังอยู่แล้ว
อ้าว มีแต่ว่ามีแต่ว่าฝาก เอฟ ซี เบิดทุกคนเนาะ เอฟ ซี แล้วก็อันนั้นเนาะเพราะว่าทางแม่เพิ่นสิออกให้สี่ล้านก่อนแล้วมันได้สองถุง
แม่น
คันมีทาง เอฟ ซี ท่านใดหรือว่าทางฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศ หรือว่าในแขวงสะหวันหรือว่าเวียงจันทน์
โดย
สามารถติดต่อทางทีมงานของพวกเราได้เงินทุกบาทสตางค์สิเอามาเข้าเลือดให้น้องเพิ่น
เนาะ โดย
เนาะสิมาใช้จ่ายในวันนั้นเนาะ
แม่น
แล้วก็เว้าความซื่อเรื่องน้ำเมืองน้ำมันรถนี่บ่จำเป็นต้องใส่ให้ทีมงานพวกเราก็ได้
แม่น
พวกเราสิเก็บกันออกเองก็ได้
โดย
เนาะ
แม่นเก็บกัน
ขอเพียงแต่อยากช่วยน้องเพิ่นนะ
ออกกันช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยถือว่าเราก็ช่วยได้ส่ำนี้อ่าเอาเมือเอามานี่แหละมาส่งมาหยังนี่แหละมีแต่ว่าคุยกันตามที่อ่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเพราะว่าเราก็ยังบ่ได้เข้าไปถ่ายคลิปให้อัน
โดย นี่บ่เด้อยู่นี่อันนี้เด้
ขึ้นไปโลดแล้วนี่
นี่นะ
เราก็ยังบ่ได้เข้าไปถ่ายคลิปให้อันพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะเบาดีเนาะทางน้องตุ๊กเพราะว่าหนึ่งมาก็อยู่โรงหมอก็แบบนี้แหละทางแพทย์หมอเพิ่นก็ช่วงเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเราก็บ่ได้ถ่ายหั้นนะพี่น้อง
เอาเนี่ย อ่า เข้าไปมันก็หลายคนไข้ก็หลายคนบางคนเพิ่นก็บ่สะดวกหั้นนะเรารบกวนเพิ่นแล้วมันมันบ่คักได้เนาะบ่เวียง
โดย แม่นๆมีแต่ว่าทีมงานนี่สิเก็บเงินกันซื้อข้าวมาให้ทั้งพ่อน้องตุ๊กกินเนาะกับ
อืม
ข้าวน้องตุ๊กน้องหยังหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
ซื้อน้ำซื้อในมาปะไว้เพิ่นเราอาจสิได้กลับเนาะ
ซื้อน้ำซื้อใน แม่นอาจจะได้กลับเด้เราเคลียร์กันกับเพิ่นอ่าแล้วเด้อเด้ทางบ่บอดนี่เราก็ได้ไปเอาเบอร์เอาหยังแพทย์หมอไว้เด้อเด้มีแต่ว่ามีหยังก็เราก็ประสานงานกันอยู่แล้ว นะคุยกันอยู่แล้วมีแต่ว่าต้องอ่า พังเบิ่งไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราสิเฮ็ดคลิปนั่นน่ะเอาเพิ่นมาส่งนี่แหละแนวใดก็เนาะ
ต้องให้ได้เอาเพิ่นมาส่ง
อ่า แม่นต้องเอาเพิ่นเพิ่นมาส่งเวลาได้มาได้เด้ซะเป็นจั่งใดซะเพิ่นก็บ่มีบ่อนเพิ่งน่ะเด้คือทางน้องแต่เลาเว้าหั้นแหละต้องอาศัยเพิ่งทีมงานนี่แหละอ่าเพราะว่าสิเฮ็ดแนวใดรถรางมันหยังก็บ่มีรับจ้างให้ผู้อื่นมาบัดแฮ่งเบิดเงินหลาย
แม่น
ค่ารถค่าราง เอาพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละผิดพลาดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆอยู่ดีมีแฮงเนาะ เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็แม่ที่ว่าเพิ่นจะออกเงินให้ก่อนก็
ใช่เสือ
อ่าอยู่ดีมีแฮงคือกันพี่น้องขอขอบมุกขอบใจแทนน้องๆเพิ่นเนาะเพียงเนาะ
งอกแล้วมัน บ่ยาก
อ่ามีแต่ว่าสิได้จบคลิปไว้แล้วบัดนี้เนาะทีมงาน
โดย โดยสบายด
อ่ะ สบายดีพี่น้องเอ้ย
ี